สวัสดีครับ พบกับเกม Heyday อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาบัตรกำนัลนะครับ นี่ครับผมก็มีเยอะมากเลยครับบัตรกำนัล ผมบอกไว้ก่อนครับว่าผมใส่ฟรีนะครับ ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ พร้อมกันยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยหนึ่งนะครับ ผมจะดูโฆษณาครับ เดี๋ยวให้ลาไปก่อนครับ ผมจะมาดูโฆษณาครับ โฆษณาได้บัตรกำนัลด้วยนะครับผม ถ้าใครยังไม่รู้ก็อย่าลืมดูนะครับ และได้ของตกแต่งอีกด้วยนะครับ ลำดับที่2ส่งเรือนะครับ ส่งเรือถ้าส่งครบจะได้บัตรกำนัลตลอดนะครับ ส่งเรือก็อย่าลืมส่งนะครับ ยิ่งมีอีเวนต์ส่งเรือที่มันเป็นได้กล่องก็มีโอกาสได้บัตรกำนัลเพิ่มด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ส่งรถกระบะนะครับ ส่งรถกระบะก็จะเป็นพวกส่งแหวน พวกนี้นะครับ นี่ครับ พวกที่ทำจากเตาเผาครับ จะได้บัตรกำนัลแน่นอนครับ แล้วก็รออีเวนต์รถกระบะนะครับ อีเวนต์รถกระบะก็จะมีได้บัตรกำนัลต่างๆอีกครับ มันจะสุ่มสีนะครับ รู้สึกว่าสีม่วงสำหรับผมนะครับ สีม่วงจะหายากสุด ง่ายสุดก็เป็นสีเขียวสีฟ้านะครับ ต่อไปนะครับฟาร์มพาร์นะครับ นี่ครับ ล่าสุดก็ได้มาสีส้ม2ใบ แล้วก็มีสีม่วงอีก3ใบ แล้วก็มีสีฟ้าอีก4ใบ ก็ได้เยอะนะครับ อันนี้ฟาร์มพาร์ทฟรีนะครับ ฟาร์มพาร์ทฟรีก็ได้เยอะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆในเกม Heyday นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมส่งเรือและได้ตัวโน้ตมาครับ ตัวโน้ตก็จะได้บัตรกำนัลต่างๆนะครับ สีต่างๆ ต้องเอาไปแลกนะครับ เก็บตัวโน้ตมาแล้วก็แลกบัตรกำนัลได้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คอีกกิจกรรมหนึ่งครับ กิจกรรมนี้ไม่มีครับ แล้วก็ ต่อไปเป็นหากล่องแดงครับ กล่องแดงจะสุ่มเกิดตามบ้านฟาร์มของเรา หรือว่าฟาร์มของเพื่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมหาให้ดูครับ นี่ครับกล่องแดง กล่องแดงอย่างเงี้ยครับ ได้บัตรกำนัลด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมลองหาเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับ น่าจะต้องรอเวลานะครับผมเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ